เอาให้ดูพัฒนาการอีกต้นหนึ่งนะ ต้นนี้ก็ยางหน้าตายนะ อืม กรีดมาเรื่อยๆก็ได้เท่านี้ก็โอ้รู้แล้วนะ อืมดูสภาพนี่ครับ จริงๆเปลือกตัวนี้มันก็จะแตกออกนะตรงมือผมเนี่ย แตกออกอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เนี่ย เนื้อใหม่ที่อยู่ข้างในแหละ จะเป็นมีน้ำ มีน้ำยางนะครับ โอ้ดูถ้วยแล้วก็ไม่ธรรมดาเลยนะ เข้มข้นมาก อืม อืม
โอ้จานไวมาแล้ว
อืม อืม เนี่ย เจ้าของเพื่อนป๋าไวสวนป๋าไวผู้ผู้เอาเอาเอาต้นหน้าตายต้นนั่นนะเอาไอ้ นั่นน่ะนะเอาเอาฟังที่มันเปลือกแตกออกเด้อป๋า เอาฟังที่มันเปลือกแตกออกนะนั่นต้นแรกนะไก่แก้วมังกรนะมันจะอ้อหลาย
มันเริ่มมาแล้วครับ
มันเริ่มเอาเอาฟังนั่นนะเพราะว่าฟังตั้งแต่มันยังเตะแตะอ้อนะ พยายามเลือกที่มันเปลือกแตกออกแล้วนะ เนี่ย อันนี้คือกันเนี่ยมันก็เริ่มมาแล้วต้นนี้ก็ได้ พยายามเอาฝั่ง ฝั่งที่มันเปิดแตะเนี่ยเนี่ยเนี่ย แม่นเดี๋ยวเปิดเอาฝั่งนี้เด้อ ฝั่งนี้เนี่ยมันฝั่งนี้นะมันมันเมื่อเนื้อเนี่ยมันต้องแตะออกอยู่แล้วนี่นี่บ่เนี่ย
อืมอืมอืม
คือทั้งเตอเนี่ย นี่นี่มัน แล้วได้มันก็ต้องแตะออกถ้างั้นเลือกเอาฝั่งที่มันแตกออกเลยนะ
เออเลือกเลือกเอาเนาะ
เออฝั่งเนี่ยเป็นบ่ต้นพุ่นไหนเห็นบ่
โอ้มันจะสิถึงเนาะ
เลือกมาเออมันมันมันเนื้อสร้างเนื้อไม่หนาแล้วนะ ต่อไปอืม
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เข้าใจเนาะ เห็นบ่
ครับเข้าใจเข้าใจ
จากจากน้ำแห้งมาได้คำนี้สุดยอดเนาะ จากบ่มีอย่างเลย <laughs>
เขาท่าอยู่เลยคือระบาดนี่นะ
เห็นบ่เห็นบ่
ครับครับครับ
เขาท้าบ่
เขาท่าแล้ว
สุดยอดเนี่ยลูกค้าเลยเนี่ย สวนป่าไวจากต้นหน้าตาหน้าแห้งเลยนะวันแรกที่มาเนี่ย ต้นผุนคือเดี๋ยวตอนไปเบิ่งไปถ่ายรีวิวต้นผุนอีก อืม
มันกำลังแตกออกแล้วบีบออกแล้ว
อืม
อืมสังเกตเนี่ยเอาเอาหน้าแถวนี้แหละเนี่ยเอาหน้าที่มันแตะผิวใหม่อันนี้ต้นนี้นี่มันยังจะสร้างเปื้อดันอ้อสร้างเปื้อใหม่เนี่ย
อืม
แต่ก็มีคือเดียวแต่ว่าสู้ไปเอาเลือกเอา
เลือกเอาหมองมันได้แล้วไรแล้วเจ้าเปิดนี่แตกบวกรถได้นี่
อ่า เห็นไหมดันออกมาเนี่ย
อืม
ตรงนี้เนี่ย
แต่เอารถ
เดี๋ยวก็แตกออกเนี่ยเนี่ย
เจ้าสิได้น้ำยางแบบแบบ
แตกออก
อืม
คือมันปกติเลยนะ
อืม
อันนี้มันก็สิกำลังสิบีออกอยู่อันนี้